ยินดีต้อนรับสู่ SuanKast พอดแคสต์สำหรับชาวสวน เพื่อชาวสวนกุหลาบ โดยชุมนุม Technology and Development โรงเรียน Suankularb Wittayalai สวัสดีครับ กับผมจุลเทพศิลปานันทกุลไอแซคนะครับ รับหน้าที่เป็น host ในวันนี้ครับ
และผมภัทรธรไพศาลคมาศเซนครับ เป็น co-host ของเราในวันนี้ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกของเรานะครับ พี่ป้อมอยู่กับเราแล้วครับ นายภัทรพลอารีชนครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ป้อม พี่มาจากพรรคอะไรนะครับคนนี้
อ่ะอ่าผมเป็นผู้สมัครประธานนักเรียนพรรค Better Picture เบอร์หนึ่งครับ
อืมครับ เราเชื่อว่าพี่น้องชาวสวนกุหลาบของเราเนี่ยครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยพอรู้จักกับพี่ป้อมของเราอยู่ดีประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนที่คลิกเข้ามาดู แต่ยังอาจไม่รู้จักพี่เขาดีนะครับ เราอยากให้พี่ป้อมเนี่ยแนะนำตัวให้กับผู้ฟังของเราฟังหน่อยครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนทำชุมนุมอะไร แล้วก็ชีวิตตนเองพอสังเขปก็ได้ครับ ที่เกี่ยวข้องกับว่าทำไมอยากเป็นประธานนักเรียนครับ
อ่ะครับผมก็อ่ะขออีกครั้งแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยชื่อภัทรพลอารีชนก็ตอนนี้เรียนอยู่ห้องมห้าห้าหนึ่งศูนย์ครับก็ผมก็อยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่มหนึ่งครับแล้วก็ตอนมหนึ่งเนี่ยก็ช่วงนั้นก็เริ่มพยายามหาชุมนุมที่ตัวเองจะอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ไปจบลงที่ชุมนุมยูเนสโกเนาะก็ทำกิจกรรมมาเรื่อยๆครับก็เรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วยจนมาสักมสามเนี่ยก็ อ่าอาจจะมีการค่อยเขลองดูชุมนุมอื่นแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาอยู่กับชุมนุมยูเนสโกครับแล้วก็ทำกิจกรรมมาเรื่อยๆครับจนพอถึงช่วงอ่าขึ้นมห้าเนี่ยครับก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างมากขึ้นได้เห็นภาพกิจกรรมงานโรงเรียนมากขึ้นแล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆในรุ่นมากขึ้นครับก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่คิดว่าจะสามารถนำมาใช้ในการดูแลงานของการเป็น อ่าคณะกรรมการนักเรียนแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันโรงเรียนนี้ไปข้างหน้าครับก็เลยตัดสินใจที่จะลงสมัครเป็นประธานนักเรียนครับประมาณนี้ครับ
อืม ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ชุมนุมยูเนสโกเนี่ยเป็นชุมนุมที่ทำเกี่ยวกับตรงประมาณตึกยาวใช่ไหมครับ
อ่าครับผมก็จะมีเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ดูแลแขกของโรงเรียนหรือว่ารับสวนสาขาเนาะแล้วก็จะมีจัดกิจกิจกรรมต่างๆที่ให้กับน้องภายในโรงเรียนอะไรประมาณนี้ด้วยครับ
ในเมื่อพี่เป็นเอ่อทั้งประธานนักเรียนที่แล้วก็ประธานชุมนุมเอ่อจัดการจัดเวลากับการบ้านการชุมนุมอะไรยังไงครับ
เออคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นประธานชุมนุมอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็งานชุมนุมเนี่ยมันก็มีการดำเนินมาเรื่อยๆตลอดทั้งปีครับซึ่งณปัจจุบันเนี้ยอ่าบทบาทหน้าที่ในชุมนุมเนี่ยผมก็ได้มีการเลือกตั้งประธานชุมนุมคนใหม่แล้วก็เริ่มที่จะผลัดเปลี่ยนรุ่นก็ทำให้เวลาณตรงนี้กับชุมนุมเนี่ยก็มีบทบาทที่น้อยลงมีเวลาที่มากขึ้นซึ่งก็สามารถเอามาโฟกัสกับตรงอื่นก็ได้ครับส่วนเรื่องเรียนเรื่องอะไรมันก็ควบคู่กับการทำกิจกรรมของผมมาอยู่ตลอดแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาครับ
อ่าครับ ทีนี้ ผมว่าปีเนี้ยกนเขาเหมือนรีบๆแปลกๆเนาะพี่วันเนี้ยคือเป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่อัดเนาะเป็นวันที่ ห้ามกราคม เอ่อสองห้าหกหกใช่ไหมครับ
ครับผม
เขารีบรับรับสมัครวันที่หกธันวาที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วแล้วก็ประกาศว่าใครเป็นผู้สมัครกนมีทั้งหมดสามคนใช่ไหมครับปีนี้
ใช่ครับ
เอ่อก็คือมีพี่ป้อมแล้วก็อีกสองคนนะครับผมว่ามันรีบแปลกๆไหมพี่
อืมอ่าส่วนตัวพี่คิดว่า ระยะเวลา หนึ่งเดือนเนี่ยมันก็เป็นระยะเวลาที่ ค่อนข้างที่ จะโอเคแล้วเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อ่าทางคณะกรรมการนักเรียนก็ได้มีการ ไปเปรยประชาสัมพันธ์ให้กับอ่ารุ่นบริหารชุมนุมบ้างซึ่งส่วนมากเนี่ยก็เป็นม ห้าเนาะว่า เออ ว่าจะมีการ ประกาศในการรับเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนภายในไม่ช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพี่ได้รับรู้ข่าวเนี่ยพวกพี่ก็ได้เริ่มไปฟอร์มทีมอะไรมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการประกาศรับสมัครเลือกตั้งแล้วครับ มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าโอเคพี่มีเวลาเตรียมตัวมากกว่าเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ตัดสินใจที่จะ มาเป็น ลงสมัครประธานนักเรียนมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วพร้อมๆกับที่มีเพื่อนๆที่ ได้คุยกันแล้วก็สนใจจะเป็นคณะกรรมการนักเรียนร่วมกันมาตั้งแต่เทอมหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับพอรู้สึกว่าตัดสินใจที่จะเริ่มทำจริงๆอ่ะก็เลยสามารถดำเนินงาน ไปได้เรื่อยๆครับแล้วทำให้ช่วงเวลาที่เปิดรับสมัครเนี่ยพวกพี่เนี่ยได้มีการเตรียมตัวเตรียมงานกันมาก่อนแล้วทำให้รู้สึกว่าเวลามันไม่ได้บีบอัดขนาดนั้นครับ
อืมคือมันมีเปรยเปรยมาแล้วนั่นเองใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ มันมีจุดไหนใน ชีวิตการเป็นนักเรียน Suankularb เนี่ยครับที่ทำให้เฮ้ย ฉันอยากเป็นประธานนักเรียนว่ะฉันอยาก ทำงานฉันอยากเป็นกน มันมีจุดไหนที่เหมือนคิดมาเลยว่า ฉันอยากทำหน้าที่ตรงนี้มีไหมครับ
ครับผมก็ ผมเนี่ยก็ทำงานชุมนุมมา ก็หลายปีใช่ไหมครับมันก็ได้รับประสบการณ์กับการทำกิจกรรมชุมนุมมาเรื่อยๆและทีนี้ พอมีค่ายประถมนิเทศของนักเรียนชั้นมัธยมเอ้ยของนักเรียนรุ่นหนึ่งสี่หกเนี่ยผมก็ได้ไปสมัคร เป็นพี่เลี้ยงค่ายเนาะทีนี้พอเป็นพี่เลี้ยงค่ายเนี่ยพอเลือกได้ประธานสี ผมก็เอ่ออาสาตัวที่จะเป็นประธานสีแล้วทีนี้พอทำงานไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ทำงานแค่ภายในสีของตัวเองมันก็ทำงานกับคน สีอื่นๆที่เป็นพี่เลี้ยงเหมือนกันเนาะแล้วทีเนี้ยพอเราทำงานไปเรื่อยๆเรา เหมือน ยิ่งทำไปยิ่งเห็นบทบาทว่าเออเราแบบ นำในด้านต่างๆนำการประชุมร่วมกันนำ เอ่อบทบาทหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็เริ่มมีคนมาทักแบบ เฮ้ย โหปีหน้าลงประธานนักเรียนไหมเนี่ยอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็มี ข้อสงสัยในใจตัวเองเนาะว่าเออหรือว่าหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเราจะทดลองทำมันดีไหมลองลุยกับมันสักตั้งไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอผ่านมาเรื่อยๆได้ทำกิจกรรมเรื่อยๆได้เห็นภาพกิจกรรมโรงเรียนเรื่อยๆก็ ทำให้รู้สึกว่าเออเราก็มีมุมมองที่อยากจะพัฒนาโรงเรียนไปในแนวทางของเราพร้อมกับเพื่อนๆของเราเหมือนกันครับก็เลยได้ตัดสินใจมาลงเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
เอ่อพี่ครับพี่มี แผนที่จะ recruit เอ่อมสี่หรือรุ่นน้องกว่าเป็นเอ่อผู้ช่วยหรือว่า manager ไหมครับ
คือ ถ้าส่วนตัวผมอะผมมองว่างานของคณะกรรมการนักเรียนอะ มันไม่ใช่แค่งานของคณะกรรมการนักเรียนนะครับแต่ว่าผมมองว่าอาจจะรวมถึงงานของระดับชั้นม หก เนาะเพราะว่ากิจกรรมของโรงเรียนหลายๆอย่างเนี่ยมัน ต้อง ใช้ความ ร่วมมือร่วมแรงของเพื่อนๆในระดับชั้นม หก เนาะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมองในภาพงานของกนเพียวๆเนี่ยที่มองไปที่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกมากกว่าก็คือม ห้า ในปีนี้เนาะแล้วก็ส่วนระดับชั้นอื่นๆลงมาเนี่ยอย่างเช่น อ่าม สี่ เนี่ยม สี่ ม ห้า ก็จะอยู่ในบทบาทชุมนุมซะมากเนาะแล้วส่วนม หนึ่งม สอง ม สาม เนี่ยพวกพี่เนี่ยคิดว่ามันเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่าครับการที่ดึงน้องเข้ามาลงมืองานในงานสเกลใหญ่ในงานที่จริงจังจนเกินไปเนี่ยอาจจะยัง ไม่ใช่ช่วงวัยที่เหมาะสมแต่ว่าน้องๆเนี่ยก็มี ช่องทางในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นชุมนุมหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ถูกสร้างมาให้กับนักเรียนเนี่ย พี่คิดว่าบทบาทตรงนี้น่าจะเหมาะสมกับนักเรียนระดับม หนึ่งม สองม สามหรือว่าม สองม สามบางชุมนุมหรืออาจจะตั้งแต่ม หนึ่งบางชุมนุมเนี่ยก็มีพื้นที่ให้นักเรียนม หนึ่งม สองม สามเนี่ยได้แสดงออกได้พัฒนาตัวเองอยู่แล้วส่วนม สี่ ม ห้าเนี่ยที่เป็น แกนหลักของชุมนุมนั้นๆแล้วกันเนาะก็จะได้มีพื้นที่เข้ามาจับกับงานโรงเรียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่คิดว่า เอ่อสุดท้ายแล้วในแต่ละระดับชั้นเนี่ยก็จะมีบทบาทและความสำคัญที่จะผลักดันกิจกรรมของโรงเรียนหรืองานของโรงเรียนไปพร้อมๆกันอยู่แล้วครับ
เจาะลึกเลยดีกว่าพี่ตอนนี้เนี่ย
อ๋อครับ
ผมเพิ่งเห็นเลยนะผมเพิ่งเปิด Instagram ขึ้นมาเลยอ่า
ครับผม
มี policy ขึ้นมาแล้วของ SK Victor เอ่อ Better Picture ของพรรคพี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าทีนี้ โอ้ตั้งชื่อแต่ละอย่าง Better หมดเลย มัน
ครับ
Better กว่ากนปีนี้ยังไงครับอธิบายนโยบายด้วยผม น่าสนใจมากเลยพรรคนี้
ครับก็เราพยายามมองในมุมมองที่แตกต่างหรือยังไม่มีอยู่นะครับ โดย better เนี่ยมันแปลว่าดีกว่าใช่ไหมครับอ่ะ
ใช่ครับ
อย่าง เอาโพสต์นโยบายโพสต์แรกเลยอย่าง Better Media ครับณปัจจุบันเนี่ยก็มี การเปิดเพลงตอนเช้าใช่ไหมแบบในบางวันเนาะซึ่งพี่มองว่าเออการเปิดเพลงในในตอนเช้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมแต่เราสามารถ ทำอะไรที่นอกเหนือจากการเปิดเพลงได้ อย่างเช่นการเปิดพอดแคสต์หรือการนำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตเนี่ยก็อาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับข่าวสารความรู้มากขึ้น ซึ่งก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหรือดีขึ้นเนาะ แล้วก็รวมถึงการสรุปหน้าเสาธงเนี่ยซึ่งก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน มันก็น่าจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนดีขึ้น ก็รวมถึงนโยบายอื่นๆด้วยครับที่ใส่คำว่า better ไปเนี่ยเพราะคิดว่านโยบายเหล่านี้เนี่ยจะตอบโจทย์ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้สามารถใช้ชีวิตในโรงเรียนได้มีพื้นที่ในโรงเรียนได้อย่างดีขึ้นครับ
คือสรุปข้อมูลข่าวสารในโรงเรียนทุกอย่างมาให้หมดให้นักเรียนของเราเนี่ยเพราะลำโพงบางทีมันอาจไม่ได้ยินไม่ค่อยดีนะครับก็เลยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ทีนี้ ส่วนใหญ่ข้อมูลที่เขาแจกแจงมาตอนเช้าอ่ะผมได้ยินแต่เสียงผอพูดท่านรองพูดต่างๆนานาพี่ว่าตรงนี้มันคือเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆใช่ไหมครับ
อ่ะการพูดตอนเช้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การให้โอวาทของอ่าแบบอ่าคุณครูผู้อำนวยการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันก็ยังมีประกาศแล้วการให้โอวาทของคุณครูและผู้อำนวยการเนี่ยก็จะมีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับโรงเรียนนั้นๆเกี่ยวกับโรงเรียนนะเวลานั้นๆก็ได้อย่างเช่นใกล้สอบเนี่ยบางทีนักเรียนอาจจะยังไม่ทันคิดว่าเรียนมาเรื่อยๆเออนี่ใกล้สอบแล้วหรอบางทีสิ่งที่คุณครูพูดเนี่ยก็อาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ฉุกคิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปเป็น bullet เป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อมาเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เออรับรู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนและอย่างประกาศตอนเช้าที่แบบประกาศจากคณะกรรมการนักเรียนประกาศจากชุมนุมหรือว่าจากหน่วยงานต่างๆเนาะบางทีถ้าเกิดพลาดข้อมูลข่าวสารพวกนี้ไปเนี่ยแล้วเราเป็นคนที่ต้องมีส่วนร่วมกับอ่าข้อความในประกาศนั้นๆเนี่ยถ้าเกิดเราพลาดโอกาสตรงนั้นไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เออเราไม่ได้ไปเข้าร่วมหรือว่าไม่ได้ไปติดตามอะไรที่เราควรไปติดตามเนาะเพราะฉะนั้นคิดว่าการสรุปมาให้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่การสรุปเกี่ยวกับการให้โอวาทของคณะครูอาจารย์เนาะแต่ก็ยังมีการสรุปประกาศต่างๆด้วยซึ่งก็คิดว่ามันจะตอบโจทย์และทำให้เกิดความเข้าใจของนักเรียนมากขึ้นครับ
ครับแล้วเอ่อ policy อันที่เอ่อพี่พี่มีกนที่กนในดวงใจที่พี่แบบว่าใช้เป็น inspiration ไหมครับมีเขาทำอะไรบ้างและทำที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเขาเป็นกนที่ดีครับ
คือพี่คิดว่าในกลแต่ละรุ่นเนาะมันก็จะมีจุดเด่นหรือว่ามีเรื่องที่น่าสนใจของแต่ละปีเนาะที่เขาพยายามจะผลักดันออกมาอย่างพี่เอาย้อนไปเท่าที่พี่พอจะจำได้แล้วกันเนาะอย่างร้อยสามเก้าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็มีนโยบายใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะเนาะถึงแม้อาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่สุดท้ายเนี่ยมันเกิดความน่าสนใจแล้วก็เขาพยายามที่จะผลักดันงานใหญ่ๆให้ออกมาเนาะอย่างนิทรรศสวนอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ติดสถานการณ์โควิดไปตอนนั้นไม่ได้จัดพี่ก็มองว่าเออ วิธีการในการดำเนินงานอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นระบบซึ่งพี่เนี่ยก็ชื่นชอบตรงนั้นเนาะหรืออย่าง อ่าตอนร้อยหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยพี่ก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเป็นปีที่มีโควิดไปแต่ถึงเป็นปีที่มีโควิดไปเนี่ยเขาก็ได้จัดกิจกรรมออนไลน์ขึ้นมาอ่าพี่ไม่มั่นใจแล้วว่ากิจกรรม ชื่อ อะไรนะแต่ว่าเออตอนนั้นมันจะมีกิจกรรมออนไลน์ขึ้นมาซึ่งก็ถือว่า ในขณะที่เป็นช่วงที่เอออยู่ดีๆเกิดวิกฤตโควิดขึ้นมาแล้วต้องออนไลน์เนี่ยก็ยังมีการปรับตัวเข้าหา อ่าสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งแวดล้อมณขณะนั้นใช่ไหมหรือว่าอย่าง หนึ่งสี่หนึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ รูปแบบงานสมานมิตรที่รู้สึกว่าตั้งแต่พี่อยู่มหนึ่งมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่รูปแบบงานเนี่ยมันหลากหลายมากขึ้นอย่างหน้าสามัคเนี่ยก็เมื่อก่อนอาจจะเป็นบ้านผีสิงตอนนี้ก็ เออกลายเป็นเล่นดนตรีหรือว่าแบบในหอประชุมเนี่ยก็มีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นทำให้พี่รู้สึกว่าเออ ในแต่ละปีเนี่ยมันก็มีการพัฒนาการปรับเปลี่ยนของกิจกรรมไปให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็รู้สึกว่าเออการนำ อ่าข้อดีของกนแต่ละรุ่นเนี่ยมาศึกษาว่าเออเขาพยายามปรับตัวยังไงหรือว่าพยายามจะผลักดันในเรื่องอะไรเนี่ยพวกพี่ก็ได้เอามาพูดคุยกันแล้วก็ พยายามสร้างสรรค์นโยบายออกมาแล้วก็คิดว่าจะเอาบทเรียนจากพี่ๆเขาเนี่ยประสบการณ์จากพี่ๆเขาเนี่ยมาปรับใช้ใน อ่าการทำงาน ในต่อๆไปด้วยครับ
พี่ครับแล้วพี่เอ่อพี่มีวิธีที่จะเอ่อตาม policy ที่พี่ได้คิดตอบมาครับ
ครับผม
พี่คิดว่าเอ่อ impact factor ของ policy เนี้ยครับกับ policy ที่พี่คิดว่าเอ่อพี่ชื่นชอบที่สุดครับ เอ่อ impact factor เอ่อเทียบเท่าเลยไหมครับ
อืม พี่ก็คิดว่าในแต่ละนโยบายเนาะในแต่ละมันก็มี ความสำคัญของมันแหละครับถึงแม้ มันอาจจะตอบโจทย์กับ คือนโยบายของพรรคพี่เนี่ยตอนนี้ในช่องทาง Instagram เนี่ยมันก็ยังเปิดตัวมาไม่ครบใช่ไหม มันยังเปิดตัวมาไม่ครบเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าสุดท้ายแล้วพอนโยบายออกมาครบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ตอบคำถามตรงนี้ได้ดีขึ้นเนาะว่า เออนโยบายเนี่ยมัน impact หรือว่ามันตอบโจทย์หรืออะไรยังไงมากกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้นโยบายมันยัง launch ออกมาไม่ครบมันอาจจะลองดูว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เต็มที่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าพี่เชื่อว่าพอนโยบาย launch ออกมาครบเนี่ยก็จะทำให้ตอบโจทย์กับ นักเรียนทุกคนได้มากกว่านี้ครับ
พูดถึงกนปีก่อนหน้านะครับ เออ กนปีเนี้ย ผม ผมว่าค่อนข้างโอเคนะผมเจอ policy ที่น่าสนใจมากเลยของกนปีเนี้ย ก็คือ BetterNet ใช่ไหมครับ
ครับผม
BetterNet เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับ เอ่อ เน็ตที่ติดไว้อยู่ที่ลานธรรมอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเอาออกไปตอนช่วงโอลิมปิกวิชาการที่โรงเรียนเราเป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับผม
พี่คิดว่า พี่จะทำยังไงดีให้ อี ถ่ายอันเนี้ยซึ่งมีประโยชน์มากนะผมชื่นชมเลยอันนี้
ครับผม
มันยังอยู่ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะจัดกิจกรรมอะไรก็ตามไม่ใช่ถูกเอาออกเพราะว่ามีครูบอกว่าอันเนี้ยมันไม่สวยตอนจัด กิจกรรมที่โรงเรียนเป็นเจ้าภาพ
อ่ะคือพี่คิดว่า ถ้าเกิดมันมีจัดกิจกรรมที่โรงเรียนเป็นเจ้าภาพเนี่ยแล้วมีการใช้สถานที่ตรงนั้นเนี่ยจะเอาออกพี่ว่ามันก็เป็นเหตุผลที่ โอเคนะในการเอาออกแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาออกไปแล้วเนี่ย ไม่เอากลับมาติดตั้งคืนครับเพราะว่า โอเคณช่วงเวลานั้นเราอาจจะต้องการความสวยงามของสถานที่ตรงนั้นแล้วสถานที่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เพื่อการเล่นกีฬานะช่วงนั้นใช่ไหมเพราะตอนนั้นโรงเรียนก็หยุดไปแล้วใช้เป็นสถานที่ในการรับแขกในสถานที่
อ่า
ในการทำประเด็นอื่นๆแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ควรเอากลับมาใช่ไหมครับเพราะว่า ก็เห็นได้ว่าตะข่ายอันนั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับนักเรียนจริงๆเพราะฉะนั้น พวกพี่เนี่ย ก็ได้คุยกับอ่ารอง นิชาที่เป็นรองฝ่ายทั่วไปแล้วเนาะว่าอ่าตอนเนี้ยตะข่ายเนี่ยน่าจะอยู่กับทางนักการภารโรงเนาะซึ่งอ่ารองเนี่ยก็ จะสามารถช่วยประสานงานในการนำกลับมาติดได้แล้วก็ถ้าเกิดนำกลับมาติดไม่ได้เนี่ยก็สามารถอ่า มาพูดคุยกันเพื่อทำการ จัดซื้อจัดหามาใหม่เพื่อนำมาติดได้ใช่ไหมครับซึ่งต่อจากนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติมีการจะถอดออกเนี่ยก็ จะมีการประสานงานกันของทางคณะกรรมการนักเรียนของพี่แล้วก็ทางรองผู้อำนวยการเนาะเพื่อที่ว่าโอเคให้รู้ว่าถ้าถอดแล้วไปเก็บที่ไหน แล้วพองานเสร็จจะเอากลับมาติดคืนเมื่อไหร่เพราะว่า ตะข่ายเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นประโยชน์ทั้งกับนักเรียนที่นั่งอยู่ในลานธรรมเนาะว่าก็จะได้ไม่ต้องเอ่อมาระแวดระวังว่าจะมีลูกบอลมาโดนเราไหมหรือว่านักเรียนที่เตะบอลเองเนี่ยเวลาถ้าสมมุติเตะบอลพลาดหลุดออกไปเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องวิ่งเก็บไปไกลพี่เชื่อว่ามันเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนเพราะฉะนั้น พี่เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับรองซึ่งพี่เชื่อว่าในบายนี้เนี่ยมันจะสามารถ ทำและสามารถยังอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ
อืมคือพี่เชื่อว่าอันนี้สำเร็จได้อย่างแน่นอน โอเคครับ
ใช่ครับเพราะว่ามีการพูดคุยกับเอ่อรองผู้อำนวยการแล้วครับ
โอเคครับไปคุยกับรองมาแล้วทีนี้พี่คิดว่าอะไรที่เป็นตัวชูโรงเลยแบบภาคภูมิใจมากกับ เอ่อ policy อันนี้กับนโยบายอันนี้ของพรรคว่าคิดว่าพรรคอื่นไม่สามารถทำตามได้อย่างแน่นอนครับมีตัวชูโรงของพรรคพี่ไหมครับ
ครับเอ่อครับพี่เนี่ยก็นโยบายเนี่ยมีถึงสิบเอ็ดนโยบายเนาะแต่ว่าพี่เชื่อว่าทุกนโยบายเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจของมันแต่ว่าพรรคพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่า การรับฟังเสียงของนักเรียนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะฉะนั้นอย่างนโยบายอย่างแบบ Better Contest เนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลของนักเรียนเนาะว่าเออนักเรียนเนี่ย ต้องการชื่นชอบกีฬาอะไรเกมอะไรหรือว่ากิจกรรมอะไรพี่ก็จะนำมาจัดแล้วก็อย่างเช่น Better Advice ที่รับฟังเสียงของนักเรียนว่าเออ ตอนนี้เนี่ยสนใจในด้านอะไรชื่นชอบในด้านอะไรก็จะจัดหามาแนะแนวให้กับนักเรียนพี่ รู้สึกว่า พี่ค่อนข้างมั่นใจในนโยบายที่เกี่ยวกับการรับฟังเสียงของนักเรียนครับเพราะว่าพี่เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนและพรรคพวกพี่เนี่ยก็ จะพยายามอย่างเต็มที่ครับที่จะ รับฟังเสียงของทุกคนและนำกลับมาสร้างเป็นกิจกรรมหรือว่าสร้างเป็น ผลงานที่เป็นรูปธรรมให้กับนักเรียนได้อย่างแน่นอนครับ
พี่คิดว่าพี่จะเอ่ออย่าอย่างเอ่อไม่ไม่ใช่อันที่แบบว่า continue ไม่ได้นะครับแต่สมมุติว่าอย่างเช่นติดตะข่ายอะครับ
ครับผม
พี่จะพี่จะทิ้ง คิว โอ แอล แบบว่าเอ่อ improvement สำหรับเอ่อการเป็นอยู่แบบทิ้งทิ้งไว้สำหรับหลังจากพี่ลงตำแหน่งไหมครับหรือว่าพี่จะเอาออกครับ
คือถ้าเกิดสมมติพี่ได้เป็นแล้วพี่นำกลับไปติดแล้วพอ สมมติพี่หมดปีการศึกษาไปพี่จะเอาออกไหมใช่ไหมอันนั้นคือคำถามใช่ไหม
เออคืออะไรอะไรเรื่องเรื่องอื่นก็ได้ครับแบบเอ่ออะไรที่สามารถอยู่ต่อได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ เอ่อการ maintain ครับ
อ่ะคือพี่เชื่อว่า ไม่ว่าจะในปีไหนๆเนาะที่มีพรรคที่ถูกเลือกและได้เป็นคณะกรรมการนักเรียนและได้ทำต่อใน อ่า นโยบายต่างๆเนี่ยคือเขาก็จะได้เห็นแล้วว่าอ่ะในกนปีที่แล้วเนี่ยมีทำกิจกรรมอะไรที่ น่าสนใจและคิดว่าถ้าไปผลักดันไปต่อเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนก็จะเก็บไว้หรือว่าอ่านโยบายไหนเนี่ยที่คิดว่า โอเคในแนวคิดทีแรกมันอาจจะ work แต่พอทำจริงๆแล้วมันไม่ work เนี่ยก็อาจจะถูกเอาออกไปซึ่งมันก็จะเป็น เป็น loop ของมันอย่างนี้ทุกปีทุกปีเนาะแต่พี่เชื่อว่านโยบายของพี่เนี่ยอย่าง MetaNet อะไรเงี้ยมันก็เป็นนโยบายที่สามารถคงอยู่ได้ต่อไปเนาะหรือว่าอ่า Better Relation ของชุมนุมเนี่ยถ้าเกิดทำแล้ว เห็นผล อย่างชัดเจนเนี่ยเอ่อน้องๆที่จะขึ้นมาเป็นกรรมการนักเรียนต่อเนี่ยมันก็คือน้องๆรุ่นบริหารชุมนุมใช่ไหมคือ พอน้องๆรุ่นบริหารชุมนุมเนี่ยได้รับสิ่งเหล่านี้ไปได้รับว่าเออพอกนทำหน้าที่อย่างนี้ มันมีบทบาท ตามนี้ตามนี้กับพวกเราเนี่ยมันทำให้พวกเราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นพี่ก็เชื่อว่าในปีต่อไปเนี่ยอ่า บุคคลที่จะมาขึ้นมาเป็นคณะกรรมการนักเรียนเนี่ยก็จะคีปสิ่งนี้ไว้และปฏิบัติไปต่อครับ
ช่วงของเรากันเลยครับ ช่วงขายตรงเลยครับ จัดมาเลยครับทุกอย่างขายตรง ขายพรรคตนเองเลยครับ ผมให้เวลาทั้งหมดสองนาทีจัดมาให้หมดเลยครับ
ครับผม ครับผมก็พรรคของผมนะครับจะเน้นไปที่นโยบายที่ตอบโจทย์คนหลายๆด้านครับพรรคของผมเนี่ยมีด้วยกันถึง สิบเอ็ด นโยบายก็สามารถไปติดตามได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกผมนะครับ นโยบายต่างๆเนี่ยถูกจัดสรรมาอย่างหลากหลายเพื่อให้เหมาะกับคนทุกคนนักเรียนทุกคนเพื่อที่นักเรียนทุกคนเนี่ยจะได้มีพื้นที่ในการแสดงออกของตัวเองหรือว่าพื้นที่ในความต้องการของตัวเองเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้สามารถอยู่โรงเรียนได้และอยู่ในโรงเรียนอย่างเป็น safe zone เนาะโดยนโยบายต่างๆเนี่ยก็ได้มีการเตรียมตัวอย่างดีและทางพรรคของผมเนี่ยก็ได้มีสมาชิกที่มีประสบการณ์ในแต่ละชุมนุมมาผนึกกำลังกันเพื่อที่จะเดินหน้าโรงเรียนนี้ไปด้วยกันสร้างภาพใหม่ๆให้กับโรงเรียนนี้ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นครับฝากทุกคนไปติดตามพรรคของพวกผมได้ทาง Facebook และ Instagram เอส เค ดอท เบทเทอร์ พิกเจอร์ ครับวันที่ สิบสาม มกราคมจะมีการเลือกตั้งนะครับ สิบสาม มกราคมเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเพราะทุกคนคือส่วนหนึ่งของภาพที่ดีกว่าครับ We are together to brighten our future เลือกพวกเราเบอร์หนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
คือเดี๋ยวตาม agenda ของตัวกนที่ให้มาทาง Instagram นะครับ ก็คือวันที่ เก้า นี้นะครับ จะมีเอ่อ Campus Campaign ใช่ไหมครับ เขียนนโยบายขายไอเดีย
ครับผม
วันที่ สิบเอ็ด มกราคมมี Final Debate เป็นศึกวาทะชนะใจคนนะครับ และวันที่ สิบสาม เป็น Election Day มหัศจรรย์วันเข้าคูหา เราอยากให้ทุกคนไปใช้เสียงใช้สิทธิ์ใช้เสียงของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของทุกคนได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เป็นไงบ้างครับเซน
ก็เออสนุกและเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่า
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันครับที่ถูกเชิญมาครับ
ก็วันนี้เป็น อ่าครับขอบคุณครับเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็เป็นพี่ป้อมนะครับจากพรรคเบอร์หนึ่งพรรค SK Better Picture ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าวันนี้SuanKastของเรา episode นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ
ขอบคุณครับ
เช่นกันครับ